ขออนุญาตกราบสวัสดีพี่ๆ FC ร้านใจรักพระเครื่องทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับทางร้านใจรักพระเครื่องกันเหมือนเดิมนะครับพี่สำหรับช่องทางการติดต่อเช่าพระนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 095-453-3087 นะครับ หรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่ ID Line นะครับ 095-453-3087 นะครับ ทางร้านเราเนี่ยมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มค่าใช้จ่ายในการจัดส่งแม้แต่บาทเดียวนะครับ FC ก็เพื่อไม่เป็นการชักช้าเสียเวลานะ เดี๋ยวมาเริ่มรายการแรกนะครับ รายการที่1นะครับเป็นเหรียญหล่อหางแมงป่องนะครับ หลวงปู่ภูวัดท่าล่อนะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับ เป็นเหรียญหล่อเนื้อตะกั่วนะครับอยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ FC ครับ ใครชอบพระเครื่องสายพิจิตรนะครับ องค์นี้ก็ถือว่าเป็นพระเก่านะครับแห่ง จังหวัดได้เลยนะครับ ที่มีประวัติการจัดสร้างชัดเจนนะครับ เนื้อตะกั่วเก่าๆนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวขอแบ่งปันพี่ๆ FC ไปนะครับ เอาไป 500 บาทนะครับ รายการนี้ขอ 500 บาทนะครับ เหรียญหล่อหางแมงป่องปู่ภูนะครับ นี่สวยๆนะครับ เห็นไหมพี่เดิมๆนะพี่นะไขเคยตะกั่วเนี่ยขึ้นชัดเจนเลยพี่ ขอแบ่งปัน 500นะครับ รายการที่1นะครับ รายการที่1ต่อมารายการที่2นะครับ เป็นเหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมนะครับ วัดละหารไร่ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงผิวไฟสวยมากนะครับ ที่ระลึกสร้างศาลาการเปลี่ยนวัดละหารไร่นะครับ เหรียญนี้ผิวไฟแดงๆนะครับ FC ครับ แบ่งปัน 500 บาทนะครับ องค์นี้ ถือว่าราคาสวยงามนะครับ ตามสภาพพระเลยนะครับ เห็นไหม เดิมๆนะครับ พระสวยๆแบบนี้ผิวแดงๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เดิมๆสวยๆใบหน้าใบตาติดชัดเจนนะครับ เห็นไหม2517นะครับ เจริญพรล่างนะครับ เจริญพรล่างปู่ทิมนะครับ อายุ 95 ปีนะครับสำหรับเหรียญนี้นะพี่นะ ขอแบ่งปันนะครับ 500 บาทรายการที่2นะครับ ต่อมารายการที่3นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ องค์นี้เป็นนิยมบีนะพี่นะเนื้อเงินเลยนะครับพี่ องค์นี้เป็นเนื้อเงินอยู่ในกระเช้าเงินนะครับนี่เห็นไหม เดิมๆเลยนะครับเลี่ยมจับกระเช้าเงินโบราณไว้แบบนี้นะครับ แล้วดูหน้าดูตานะพี่นะ เห็นไหมพี่ ผิวพรรณเก่าๆนะครับ นี่นะครับสำหรับพิมพ์นิยมนะครับ สวยนะครับ เนื้อเงินนะพี่นะ องค์นี้เป็นเนื้อเงินนะพี่ก็ถือว่าพิเศษและดูคราบเหงื่อคราบไคลนะครับพี่เห็นไหม เป็นขึ้นสนิมเขียวๆเลยนะครับ เดิมๆนะครับ FC ครับองค์นี้สวยงามคลาสสิกนะครับ นี่เห็นไหมเป็นพิมพ์นิยมนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานเลี่ยมจับขอบเงินนะครับ ขึ้นเป็นงานกระเช้าโบราณนะครับ แบ่งปัน 1,000 บาทนะครับพี่องค์นี้เอาไป 1,000 บาทนะครับ รายการที่3ครับ FC ต่อมารายการที่4นะครับ รายการที่4เนี่ยจะเป็นนะครับจอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ แบบนี้เป็น จอบพิมพ์แข้งติดนะครับพี่เป็นพิมพ์แข้งติดนะครับรอเก่าโบราณนะครับเนี่ยดูปากปิงและดูเนื้อหาของพระนะครับเห็นไหม ผิวเนี่ยขึ้นเป็นเกล็ดกระดี่เก่าๆเลยครับ FC ครับเนี่ยเห็นไหมพระเนี่ยขึ้นเป็นเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับ สภาพสวยเดิมๆนะครับ FC ครับ สภาพสวยเดิมๆแบบนี้นะครับเห็นไหม นี่นะครับ เดิมๆแบบนี้นะพี่นะเนี่ยเห็นไหม ก็ขอแบ่งปันพี่ๆ FC ไปนะพี่นะสำหรับจอบนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับรายการนี้เนี่ยขอ700บาทนะพี่นะ700บาทใครมาก่อนปิดก่อนได้เลยนะครับเนื้อโลหะเก่าๆแบบนี้นะครับไม่ควรพลาด ไม่ควรพลาดต่อมารายการที่5นะครับเป็น ขุนแผนนะครับหลวงพ่อหนุ่งนะครับ วัดคลองมะดันนะพี่นะอันนี้ก็เป็นพระเนื้อดินนะครับอยู่ในเลี่ยมแบบว่าสภาพสวยเก่าเก็บบ้านๆนะครับแบ่งปัน FC 400นะครับเห็นไหมเนื้อดินเก่าแตกลายงาเลยนะพี่นะ เนื้อดินเก่าแตกลายงาเลยนะครับสำหรับขุนแผนนะครับ หลวงพ่อโหน่งนะครับ เดิมๆแบบนี้นะพี่เห็นไหม สวยๆเลยนะครับพี่ๆ FC ครับ ขอ400บาทนะขอ400บาทนะครับรายการที่5นะครับรายการที่5เดิมๆครับเดิมๆ400บาท ต่อมานะครับรายการที่6นะครับพี่ <coughs> จะเป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อทบนะครับวัดชนแดนนะครับเขาเรียกว่ารูปหล่อ94นะครับอายุ94ปีหลวงพ่อทบนะปี 2516นะครับนี่ก็เป็นสภาพสวยๆเนื้อทองผสมนะครับเป็นพระหล่อโบราณนะพี่นะหลวงพ่อทบวัดชนแดนดูกระแสโลหะความเก่านะครับ FC ครับ เนี่ยเดิมๆแบบนี้นะครับเห็นไหมยาขัดแดงๆยังอยู่เลยพี่ ยาขัดแดงๆยังอยู่เลยนะครับองค์นี้แบ่งปัน400บาทครับ FC ครับนี่เห็นไหมดูยาขัดนะครับเห็นไหม เดิมๆหน้าตาติดชัดนะครับพระสวยเลยครับ FC ครับ องค์นี้พระสวยเลยนะครับสำหรับรูปหล่ออายุ94ปีนะครับหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ กลิ่งดังนะพี่นะ กลิ่งดังเอาไป400บาทนะครับ400บาทรายการที่6นะครับ ต่อมารายการที่7นะครับจะเป็น ไม้โพแกะเก่านะครับของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับชิ้นนี้เอาไป500บาทนะครับ FC ครับ ขอ500บาทนะพี่นายเห็นไหม เนี่ยเดิมๆครับนี่ดูความเก่า นะครับความแห้งนะครับของไม้นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าแบ่งปันได้นะครับ ชิ้นนี้เอาไป500 บาทนะครับ ไม้โพแกะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ได้มาเดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับ ก็ เนี่ยแบ่งให้พี่ๆ FC ไปนะครับ แบ่งให้พี่ๆ FC ไปนะครับ500 บาทนะครับรายการที่7นะครับพี่ๆครับ รายการที่7ต่อมารายการที่8นะครับจะเป็น เขี้ยวเสือนะครับของหลวงพ่อปานนะครับวัดบางเฮียนะครับหรือว่าวัดคลองด่านนะครับตัวนี้เนี่ยทะลุนะครับพี่โปร่งฟ้านะครับแต่ด้านใต้ฐานเนี่ยเขาอุดเหมือนอุดชานลงมานะครับทำให้แบบมันไม่เห็นรอยทะลุนะครับแต่มันทะลุนะพี่นะแต่มันทะลุนี่เห็นไหมมีรอยจานเก่านะครับนี่เป็นร่องเลยพี่ เห็นไหมดูจานนะครับเห็นไหมผิวฉ่ำใสนะครับสำหรับเคียวเสือหลวงพ่อปานนะครับ วัดบางเฮียหรือว่าวัดคลองด่านนะครับเห็นไหม เห็นไหมพี่เดิมๆนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ FC ครับ นี่นะครับนี่เห็นไหมนี่อันนี้เนี่ยมันโปร่งฟ้านะถ้าไม่ติดชานลงด้านใต้เนี่ยเห็นทะลุเลยพี่ตัวนี้แบ่งปันพี่ๆ FC เอา900 บาทนะครับตัวใหญ่อยู่นะตัวใหญ่อยู่นะผิวฉ่ำๆนะพี่เอา900 บาทนะครับรายการที่8นะครับ FC รายการที่8 900ต่อมารายการที่9นะครับเป็นพระชัยนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับเนื้อสำริดอยู่ในตลับเงินไหมเนี่ยพี่ น่าจะเป็นตลับเงินนะแบบนี้ น่าจะเป็นตลับเงินนะครับเอา 1,500 บาทแล้วกัน FC ครับสำหรับพระชัยปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับเนื้อสำริดเก่านะครับพี่เนื้อสำริดเก่านี่เห็นไหม เดิมๆนะครับนี่เห็นไหม เนื้อสำริดเลยนะพี่นะเดิมๆเลยพี่ เนี่ยดูดิพี่เห็นไหม เก่านะครับเดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับ เป็นประสบนะครับแล้วดูนะครับ น่าจะเป็นตลับเงินนะพี่นะไม่ดูไม่ผิดนะพี่ นะน่าจะเป็นเงินนะครับเป็นตลับเงินนะครับ สวยๆเลยนะครับใบนี้นะครับ พระชัยปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับพร้อมตลับเงิน1ใบนะครับแบ่งปันราคาเช่าหา 1,500 บาทนะครับขอไม่ลดราคานะพี่นะรายการที่9นะครับรายการที่9ต่อมารายการที่10นะครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ หลวงพ่อเจริญนะพี่นะเขาเรียกว่าเหรียญโบสถ์ลั่นนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับลมดำนะครับผิวประหลอดประหลอดนะพี่นะตรงนี้เห็นไหมเส้นเสี้ยนการปั๊มความคมชัดของอักขระรอยลายยันเนี่ยถือว่ายังคมชัดเจนสวยๆแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวขอแบ่งปัน พี่ๆ FC นะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะพี่นะ เอา400นะครับพี่เอา400นะครับพี่ๆ FC ครับสวยๆนะครับ เห็นไหมยันเย็นคมชัดเจนนะพี่นะ ยันเย็นคมชัดเจนนะครับ แบ่งปัน400 บาทนะครับรายการที่10นะครับรายการที่10 ต่อมารายการที่ 11 นะครับเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับอินโดจีน 2485 นะครับแบบนี้เนี่ยเป็นเหรียญเก่านะครับอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าลมดำเนี่ยหลุดหมดแล้วนะพี่นะ ลมดำเนี่ยหลุดหมดแล้วเหลือแต่เนื้อทองแดงแบบเปื่อยๆนะพี่นะเหลือแต่เนื้อทองแดงเปื่อยๆนะครับขอแบ่งปันพี่ๆ FC เลยนะครับสำหรับเหรียญพระพุทธชินราช อินโดจีนนะครับ2485นะครับเอา500บาทนะครับ500บาทเหรียญนี้นะพี่ดูเห็นไหม เดิมๆนะครับสวยๆนะพี่นะ เห็นไหม นี่นะครับ นี่นะครับ ชัดเจนดีนะพี่นะชัดเจนดีนะรายการที่11นะครับขอ400นะครับ FC ครับต่อมา รายการที่12นะครับ12เนี่ยเป็นพระซุ้มกอนะครับไม่มีกระหนกนะครับอันนี้เป็นซุ้มกอกำแพงนะครับดูเนี่ยชัดเจนเลยนะครับสวยเดิมๆนะครับเอา500บาทนะครับได้มา2องค์นะได้มา2องค์นะเดิมๆสวยๆเนื้อเก่าๆแร่ดอกมะขามแดงๆลอยๆแบบนี้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวแบ่งปันเนี่ยองค์นี้ก่อนนะพี่นะ แบ่งปันองค์นี้ก่อนดูเนื้อหานะความเก่า นะครับ FC ครับเห็นไหม เห็นไหมเบญจภาคีพระเครื่องเลยนะครับสำหรับซุ้มกอนะพี่นะเอา500บาทนะครับ500บาทรายการที่12นะครับต่อมารายการที่13นะครับขอ500บาทเหมือนกันนะครับพระสวยเนื้อดินเก่านะครับพี่เนี่ยแดงๆเลยนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ผ่านหูผ่านตาเท่าไหร่นะครับนานๆจะเจอนะครับ FC นานๆจะเจอนะครับสำหรับซุ้มก่อนะครับกำแพงเพชรนะครับ นี่500บาทนะครับเดิมๆสวยๆแบบนี้เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ แห้งๆนะครับ เห็นไหม แลดอกมะขามแดงๆนะครับพระเนี่ยสวยมากนะครับ พระเนี่ยสวยมากนะครับสำหรับ ซุ้มกอนะครับสำหรับซุ้มกอองค์นี้นะเนี่ยแบ่งปันนะครับ นี่นะครับเดิมๆนะครับ ขอ500นะครับพี่500บาทนะครับรายการที่13นะครับ13เนี่ยสวยทั้งคู่นะครับ12กับ13เนี่ยรายการไหนก็ได้นะพี่นะ ต่อมารายการที่14นะครับ14เนี่ยจะเป็นเหรียญโภคทรัพย์นะครับนี่ อันนี้เนี่ยเป็นเหรียญพระแม่นางกวักนะครับ2499นะครับวัดศรีประจันตคามนะครับ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เป็นเหรียญ โภคทรัพย์ในพิธีปลูก โพตัสรู้นะครับพี่ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงแล้วมีกระไหล่นะครับ เหรียญนี้ขอ500 บาทแล้วดูเส้นสายการปั๊มนะครับพี่เห็นไหมเส้นขนแมวที่พื้นเหรียญเนี่ยคมชัดเจนดีเหลือเกินนะพี่นะ กระไหล่แน่นๆเลยพี่ สวยนะครับ เหรียญสวยนะครับพี่ผมได้มาแบบนี้เลยนะครับก็เนี่ยแบ่งปันกันแบบนี้นะพี่เอา500 บาทนะครับ เอา500 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้นะพี่นะ วัดประจันตคาม2499นะครับ500รายการที่14นะครับ FC ต่อมารายการที่15นะครับจะเป็น พระผงนะครับหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ขี่นกนะครับ เป็นเนื้อดินเก่านะครับเป็นเนื้อดินเก่าก็สวยนะครับแล้วดูด้านหลังนะครับเห็นไหมพี่ นี่ มีรอยงัดพระออกจากพิมพ์นะครับแล้วดูเนื้อหาความเก่าเนี่ยถือว่าสวยๆเลยนะครับพี่ๆ FC ครับถือว่าสวยๆเลยนะครับนี่แล้วดูรอยอุดผงนะพี่นะรอยอุดผงนะครับ นี่นะครับเป็นพิมพ์ขี่นกนะครับ เดิมๆนะครับได้มา1องค์นะพี่นะได้มา1องค์ สวยมากนะครับ สวยมากนะครับเห็นไหม ขอแบ่งปันพี่ๆ FC ครับสำหรับรายการที่15นะครับนี่500 บาทนะครับ500 บาท ต่อมานะครับรายการที่16นะครับจะเป็น เหรียญนะพี่นะหลวงพ่อคงนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ2484นะเหรียญนี้เนี่ยเป็นเหรียญที่เขาใช้ เลี่ยมทองเก่าโบราณนะครับแล้วเขาตัดห่วงออกนะครับนี่ แล้วดูอักขระตัวหนังสือนะครับ เก่ามากนะครับเหรียญเก่ามาก เดิมๆเลยครับเหรียญเนี่ยได้มาแบบ เก่าๆสภาพแบบบ้านๆนะครับ แล้วดูด้านข้างนะครับเป็นขอบกระบอกแบบนี้นะครับ นี่นะครับแล้วดูด้านหน้านะครับเห็นไหม เหรียญนี้แบ่งปัน400 บาทนะครับหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ2484นะพี่นะเห็นไหม400 บาทนะครับ400 บาท รายการที่16นะครับ ต่อมารายการที่17นะครับเป็นพระปิดตาหลวงพ่อเชยวัดบางกระสอบนะครับองค์นี้เนี่ยเป็นปิดตานะครับเนื้อผงเก่าแล้วดูด้านหลังได้เห็นไหมหลังเนี่ยเป็นหลังสังขยาเลยนะพี่นะหลังเป็นหลังสังขยาแบบนี้เลย ได้มาเนี่ยก็ พระสภาพนี้นะครับ เห็นเนี่ยไม่เช่าไม่ได้นะพี่นะเห็นแล้วก็ต้องเช่านะครับ สวยๆเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะพี่นะ ก็แบ่งปันไปเลยพี่เอาไป400นะครับ เอา400 บาทนะปิดตาหลวงพ่อเชยวัดบางกระสอบนะครับสวยมากนะครับองค์นี้ สวยมากนะหลังเป็นหลังสังขยาเลยพี่ รายการที่17ครับ ต่อมารายการที่18นะพี่นะเดี๋ยวเอากรรไกรตัดก่อน 18เนี่ยเป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะครับเหรียญนี้แบ่งปันเช่าหานะครับเอา600พี่เอา600บาทนะครับ เดิมๆนะครับนี่ เหรียญเก่านะครับสภาพใช้นะครับ FC ครับ เหรียญเก่าสภาพใช้นะครับนี่เดิมๆแบบนี้เลยนะครับสวยงามมากแล้วดูขอบนะครับขอบเป็นขอบกระบอกนะครับเห็นไหม เดิมๆไว้แบบนี้เลยนะครับ นี่ห่วงเชื่อมนะครับ นี่นะครับ ก็ขอแบ่งปันพี่ๆ FC ครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะเหรียญนี้นะเนี่ยดูด้วยตาเปล่าแล้วดูด้านข้างนะครับขอบกระบอกห่วงเชื่อมนะครับ เห็นไหม เอา4เอา600พี่เอา600รายการที่18นะครับ600บาท ต่อมานะครับรายการที่19นะครับจะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้เนี่ย เป็นสมเด็จนะครับ นี่หลังเนี่ยเป็นหลังแบบ หลังกระดานนะพี่นะเป็นหลังปื้นๆขึ้นๆเลยนะครับสวยนะครับ FC ครับ สวยนะครับนี่ เห็นไหมพี่ หลังเน่าๆหนึกๆเป็นหลังสังขยาแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวขอแบ่งปันพี่ๆ FC ครับเนี่ยเห็นไหม เดิมๆแบบนี้นะครับเอาไป400พี่เอา400บาทนะครับวัดระฆังนะครับองค์นี้ พิมพ์ใหญ่พระเกศจดซุ้มนะครับ สวยนะครับพี่เก่าๆแบบนี้นะครับก็นานๆเจอนะพี่นะนานๆเจอ ดูนะครับดูนะครับ รายการที่19นะครับต่อมารายการที่20นะครับ FC ครับเป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วเก่าไม่ทราบสำนักนะครับ เห็นไหมพี่เก่าแบบตะกั่วเนี่ยเก่าจริงเลยพี่ ตะกั่วเนี่ยเก่าจริงนะครับเดิมๆแบบนี้นะครับ ไม่ทราบหลวงพ่อนะครับไม่ทราบหลวงพ่อขอแบ่งปันนะครับเอา400บาทนะพี่เอา400บาทนะครับสำหรับปิดตาเนื้อตะกั่วเก่าไม่ทราบสำนักนะขอ400นะครับอยู่ในเลี่ยมนะพี่นะอยู่ในเลี่ยม ต่อมารายการที่21นะครับเป็นเหรียญ มหาลาภนะครับหลวงปู่ศรีฉันทสิริอายุ126ปีรุ่นแรกนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรก ผิวแบบว่าลมมันปูนะครับ เห็นไหมพี่เส้นสายฝนเส้นขนแมว ที่พื้นเหรียญคมชัดเจนนะครับ สวยมากนะครับได้มาแบบนี้เลยนะพี่นะปี2518นะครับ ปี2518นี่ดูหน้าดูตานะครับเห็นไหมเหรียญนี้แบ่งปัน400บาทนะครับ400บาทนะพี่นะ สวยๆเดิมๆครับ FC ครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะ400บาทนะครับรายการที่21นะครับ ต่อมานะครับรายการที่22เดี๋ยว 22เนี่ยเป็นรูปหล่อท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วแบบว่า เก่ามากนะครับ องค์นี้ เก่ามากนะครับนี่เห็นไหม กระแสโลหะนะครับการหล่อโบราณนะครับ เดิมๆนะครับพี่ สวยๆไว้แบบนี้เลยนะครับแล้วดูนะครับเห็นไหม นี่นะพี่นะเหลืองอมเขียวแบบนี้นะครับวันณะพระ นะครับพี่เป็นท้าวเวสสุวรรณวัดสุทัศน์นะครับหล่อโบราณเนื้อเก่าๆแบบนี้นะครับพี่ เนื้อเก่าๆแบบนี้นะครับก็ เนี่ยแบ่งปันพี่ๆ FC ไปนะเอา500บาทนะครับเอา500บาทท้าวเวสสุวรรณหล่อโบราณนะครับนี่รายการที่22นะครับรายการที่22ใครไวใครได้เลยนะครับ ต่อมา23นะครับเป็น รูปหล่อนะครับพระชัยหลวงปู่เอี่ยมนะครับองค์นี้เอา500เหมือนกันนะครับ สภาพเก่านะครับพี่เดิมๆเลยนะครับเห็นไหม นี่นะครับ นี่นะครับ เนื้อเนี่ยปึกเลยพี่จัดมากนะครับเนื้อจัดมาก เห็นไหม เอา500บาทนะพระชัยปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ หล่อโบราณสภาพใช้นะครับ FC ครับ หล่อโบราณสภาพใช้นะครับเห็นไหมสวยงามแบบนี้เลยนะพี่นะ500 500รายการที่23ต่อมารายการที่24ครับ เป็นพระชัยนะครับอันนี้ น่าจะเป็นของปู่บุญนะพี่นะแล้วดูรอยเดือดนี่นะครับเม็ดเดือดเม็ดเกินนะครับกระแสโลหะรอยประกบข้างนะครับ เนี่ยพระเดิมๆนะพี่นะ ร่องรอยการใช้กระแสโลหะเก่าๆแบบนี้นะครับก็ขอแบ่งปันนะครับ500บาทนะครับ พระชัยปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับเนื้อหล่อโบราณโลหะทองผสมนะครับสวยมากนะครับองค์นี้ สวยมากนะครับเห็นไหม นี่นะพี่นะ นี่นะพี่นะเห็นไหม เนี่ยเดิมๆเลยครับ FC ครับ เดิมๆนะครับ500บาทนะครับรายการที่24ครับพี่ๆครับต่อมารายการที่25นะครับ25เนี่ยเดี๋ยวมีจอบอีกหนึ่งองค์พี่ จอบรายการที่25เอาไป700บาทนะครับนี่องค์นี้เป็นพิมพ์ เท้ากระดกนะครับองค์แรกเนี่ยเป็นพิมพ์แข้งติดนะครับกระแสโลหะเก่าแบบบึกบักทั้งคู่นะครับนี่เห็นไหมค่อยๆดูค่อยๆพิจารณาเลยนะครับพระหล่อโบราณนะครับสภาพนี้ นานๆเจอนะพี่นะนานๆเจอแล้วดูปากปิงดูการใช้นะครับเห็นไหมพี่เขาใช้จริงนะพี่นะแบบนี้นะครับใช้จริงแล้วพระสวยด้วยนะพี่นะ พระสวยด้วยเอาไป700บาทนะครับ700บาทจอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพิมพ์ เท้ากระดกนะพี่นะพิมพ์เท้ากระดกสวยๆแบบนี้เลยรายการที่25นะครับ ต่อมารายการที่ 26นะครับจะเป็น เหรียญหล่อนะครับ หลวงปู่ดูนะครับพระพรหมปัญโยนะพี่นะแบบนี้แบ่งปันพี่ๆ FC ครับ 1,800 บาทนะเป็นเหรียญหล่อโลหะทองผสมนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ FC ครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยพี่เห็นไหม นี่นะครับ เลี่ยมเงินหนาๆนะพี่นะองค์นี้เลี่ยมเงินหนาๆแบบนี้แล้วดูนะครับ ก็ขอแบ่งปันพี่ๆ FC นะครับสำหรับเหรียญหล่อพระพรหมปัญโยนะครับเอา 1,800 บาทนะครับบูดูวัดสแกรายการที่26นะ ต่อมารายการที่27นะครับจะเป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับอันนี้เป็นเนื้อเงินลงยานะครับ2518สภาพสวยๆนะครับเห็นไหมพี่2518สภาพสวยเลยนะครับ เห็นไหมพี่เดิมๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เนื้อเงินนะครับพี่เนื้อเงินนะครับ จีวรนะครับลงยาจีวรมีต่อโค้ดด้านหน้านะครับ แบ่งปัน 1,800 บาทนะครับ 1,800 บาทนะครับเหรียญเนื้อเงินลงยาปู่ทิมนะครับ รายการที่27นะครับ FC ต่อมารายการที่28นะครับเป็นเหรียญ ห้าเหลี่ยมนะครับรุ่นสร้างโรงเรียนหลวงปู่ทวดนะครับปี09นะครับองค์นี้ผิว กระไหลทองเนี่ยแชมป์เลยครับ แบ่งปัน 1,800 บาทนะครับพระครูวิสัยโสพลทิมนะครับ แล้วดูนะครับพี่เหรียญสวยกระไหลเต็มๆนะครับใครชอบใจเหรียญนี้นะครับเช่าหาไว้ ขึ้นคอได้เลยนะครับไม่ต้องเอาไปเลี่ยมให้เสียเวลาแล้วนะครับทางร้านเราเนี่ยได้มาแบบนี้ก็จัดให้แบบนี้นะครับ 1,800 บาทนะครับเลี่ยมงานขึ้นมือนะครับเงินหนาๆแบบนี้เลยพี่เงินหนาๆแบบนี้เลยนะครับ 1,800 บาท รายการที่28นะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ